เจริญสุขท่านพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน รวมไปถึง ผู้ที่มีความสนใจใครอยากรู้ เรื่องของวิญญาณและโลกหลังความตาย โดยหลักของพระพุทธศาสนา เราจะพูดถึงเรื่องวิญญาณ ก็คือเป็นส่วนของ ขันธ์ห้า ซึ่ง ด้วยหลักเหตุผล ก็คือ ขันธ์ห้านั้นจะเป็นส่วนที่ประกอบอยู่กับ ธาตุสี่ก็คือสังขาร แล้วก็ส่วนวิญญาณนั้น ก็จะเกิดขึ้นจากการกระทบ ของตาไปกระทบรูป หูไปกระทบเสียง จมูกไปกระทบกลิ่น ลิ้นไปกระทบรส กายสัมผัสแข็งอ่อนร้อนหนาวเป็นต้น นี่คือหลักของ ธรรมะใน พระคัมภีร์พระไตรปิฎก ในคำสอนก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะพูดถึงเรื่องหลักเหตุผลของธาตุสี่กับขันธ์ห้า ดังนั้น ถ้าหากเราพูดในแง่เดียวเลยคือในแง่เดียวก็คือ ในแง่ของ เหตุและผลเลย เรื่องของวิญญาณไม่ใช่เรื่อง ลี้ลับใดๆเลย เป็นเรื่องของความรู้สึกที่กระทบ ก็คือเมื่อตากระทบรูปอย่างที่กล่าวมาใน ตอนต้น แต่นี้ เชื่อว่าหลายคน โดยเฉพาะ ตัวผู้บรรยายเองก็เคยเจอ ในเรื่องของความรู้สึกเฉพาะ น่าจะอยากรู้ว่า โลกหลังความตาย เป็นยังไง วิญญาณเนี่ย เป็นตัวยังไง มีรูปร่างไหม ถ้ามีจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเราตามที่เรา เรียน แล้วก็ครูบาอาจารย์สอนมาวิญญาณก็คือ สังขารธาตุที่มีธาตุเพียงสองอย่างก็คือธาตุลมกับธาตุไฟ เป็นพลังงานธาตุสองอย่าง ล่องลอยอยู่ นี่คือ จากคำสอนของครูบาอาจารย์ ถ้าจากตำรับตำรานั้นก็เยอะอยู่ ยากที่จะอธิบายได้ ในเวลาสั้นๆท่านจะต้องพากัน ไป ไปเรียน ไปศึกษาพอสมควร แต่ให้เข้าประเด็นเพราะว่าวันนี้นี่ ตัวผู้บรรยายเองต้องการที่จะ พูดถึงเรื่องของโลกหลังความตาย โดยเป็นเรื่องเล่า จากประสบการณ์ให้ฟัง ประสบการณ์ของของผู้บรรยายนะไม่ใช่ประสบการณ์จากฟังเขาเล่ามานะ ว่าเอ๊ะ ในประสบการณ์ของผู้บรรยายเองนี่สำหรับวิญญาณแล้วเนี่ย เป็นอย่างไรแล้วโลกที่เรียกว่าโลกวิญญาณนี้ เป็นอย่างไร สำหรับ ตัวผู้บรรยายเอง เคยไปอยู่ในโลกใบนี้ โลกที่เป็น โลกวิญญาณ หรือโลกหลังความตาย แล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นโลกหลังความตาย รู้ได้ยังไงว่าเป็นโลกวิญญาณทั้งที่ ก็ยังมีร่างกายยังเป็นคนมานั่งพูดอยู่นี่ ก็ด้วยเหตุหนึ่งก็คือตัวผู้บรรยายเองเคยประสบอุบัติเหตุ ทางรถยนต์ แล้วก็ น่าจะอยู่ในฐานะของวิญญาณอยู่ตอนนั้นก็เลยเห็น หลายๆเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เกินจะ เล่าด้วยเหตุและผล แล้วก็เกินกว่าจะอธิบายให้ผู้ อื่น เชื่อได้ แต่ถ้าถามว่า สัมผัสโลกวิญญาณ จากวันนู้นมา จนถึงทุกวันนี้ ก็ถือว่าเป็นปกติ ถือว่าเป็นโลกปกติของตัวผู้บรรยายเอง ก่อนอื่นอยากจะให้พวกท่านทุกทุกทุกคนเลยที่ฟังอยู่ ลองทบทวนความฝันตัวเองให้ดี ว่าเวลาพวกท่านฝันกับเวลาพวกท่านดำเนินชีวิตอยู่ในโลกความจริงที่มีร่างกาย การสัมผัสบรรยากาศมันจะคนละแบบกัน การสัมผัสบรรยากาศในความฝันมันจะล่องลอย มันจะไม่ไม่มีน้ำหนัก แต่การสัมผัส ใน ในโลกจริงๆมันจะมีน้ำหนักมันมีเวทนาเยอะ มันไม่ใช่แค่รู้สึกมันเป็นเลยนะ ดังนั้นโลก หลังความตายหรือโลกวิญญาณนั้น ไม่ได้หมายถึงคนทุกคนที่ตายไปแล้วจะได้ไปอยู่ในโลกวิญญาณทั้งหมดไม่ใช่อย่างนั้น ผู้ที่จะอยู่ในโลกวิญญาณก็คือผู้ที่ ถูกอุปาทานคือผูกมั่นผูกพัน ยึดมั่นอยู่กับในสิ่งที่ เราเคยเป็นคนคิดเรื่องอะไรผูกพันเรื่องอะไรยึดอะไรอยู่ ก็จะจะไปอยู่ในโลกวิญญาณเพราะว่ามันมีเชือกของอุปาทานมัดอยู่ นี่คือส่วนหนึ่ง เราเรียกวิญญาณชนิดนี้ว่าผู้ที่ตายแล้วชนิดนี้ที่เป็นวิญญาณแล้วเราเรียกวิญญาณชนิดนี้ว่าวิญญาณสัมภเวสี คือไม่มีที่ไปเพราะถูกมัดไปด้วยความทรงจำความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นคนอยู่ก็ยึดเอาไว้ ประกอบกับเวลาของชีวิต ก็คือไม่ถึงคราวตายนั่นแหละ คือมันไม่ถึงเวลา ฉะนั้นเจ้ากรมการบัญชีไม่ขานชื่อ วิญญาณก็เลยจะต้องอยู่ซ้อนอยู่กับ กับมนุษย์ อยู่ในสิ่งที่ตัวเอง จำได้นั่นแหละหมุนไปเวียนมาอยู่ประมาณนี้ เราเรียกวิญญาณชนิดนี้ว่าวิญญาณสัมภเวสี จะมี ความหิว ความร้อนความหนาวเหมือนคน นะ พวกนี้วิญญาณสัมภเวสีที่ จะต้องการของกินของอยู่ของใช้เหมือนคนเลย ไม่ต้องการส่วนบุญส่วนกุศลนะ เพราะเขา เขาไม่ได้คิดว่าเขาเป็นเป็นผีหรือเขาเป็นวิญญาณเขาคิดว่าเขาเป็นคน นะนี่คือส่วนหนึ่งที่เรียกว่าวิญญาณสัมภเวสีซึ่งวิญญาณสัมภเวสีเนี่ย จะปรากฏให้มนุษย์เห็นมากที่สุดกว่าทุกๆวิญญาณ และแน่นอนที่สุดวิญญาณสัมภเวสีนี่แหละที่เราเรียกว่าผีหลอก ฉะนั้นพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับมนุษย์นะปรากฏกายได้เป็นชั่วขณะสามารถทำ มากมายก่ายกองเลยนะ เอ่อต้องบอกกันว่าอุบัติเหตุ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของอุบัติเหตุทุกชนิดมาจากสัมภเวสี อันนี้คือเรื่องจริงก็ยืนยันสำทับสำทับกับทุกๆท่าน ใครที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณจะรู้ดีว่าวิญญาณสัมภเวสีนี่เป็นวิญญาณ ที่มีบทบาทมากกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ นะเพราะพวกนี้เขาเป็นคนเขาคิดว่าเขาเป็นคนเขามีธาตุอยู่สองธาตุคือธาตุลมกับธาตุไฟล่องลอยอยู่แล้วก็วิ่งวนอยู่ แล้วเขาก็เกาะธาตุมนุษย์นะเขาเอาธาตุของเขาที่มีอยู่นะมาเกาะ เกาะได้แล้วแต่แล้วแต่กำลังธาตุของ คนคนนั้นว่ามีกำลังแข็งหรืออ่อนอันนี้สำคัญนะ ถ้ากำลังอ่อนกว่าเขาเขาก็คุมเข้าไปบางครั้งก็สิงเข้าไปอยู่ในร่างกายเลย นะก็อย่างที่พวกท่านเห็นนี่แหละ ผีเข้าออกผีเข้าผีออกนี่คือวิญญาณสัมภเวสีนะสามารถสิงสู่มนุษย์ได้ด้วย นะสิงมนุษย์ได้ด้วยนะ สิงกินสิงอยู่ขโมยข้าวขโมยของดำเนินชีวิตอยู่ในบ้านเราซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เคยมีเกิดขึ้นและก็เชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับหลายครอบครัวอยู่โดยเฉพาะวิญญาณสัมภเวสีนี้นะ แล้วก็ส่วนที่สองคือวิญญาณของ ผู้ที่อยู่ในโลกวิญญาณนะ ผู้ที่ ไม่ได้ผูกพันอะไร ไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าอายุไขยังไม่หมด เช่นอุบัติเหตุต่างๆก็ยังอยู่ในส่วนนี้ก็ยังอยู่ในโลกวิญญาณ โลกวิญญาณเป็นยังไงโลกวิญญาณเป็นอย่างที่พวก ที่โลกมนุษย์อยู่กันพวกท่านอยู่แบบไหนเขาอยู่แบบนั้นเพียงแต่มันต่างกันตรงที่ไม่มีดวงอาทิตย์ท่านเอง คือไม่เห็นดวงอาทิตย์แต่มีแสงสว่าง กิจกรรมในการดำเนินชีวิตทุกอย่างเหมือนกันหมดมีวัดมีวาไปที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกัน นี่คือโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์อยู่ด้วยกันอย่างนี้ แล้วส่วนอื่นล่ะคนที่ตายส่วนอื่นๆส่วนอื่นๆคนที่ตายด้วยด้วยถึงเวลาตายเขาหมดอายุไข เขาจะมีคนมารับวิญญาณอันนั้นไม่ต้องอยู่ในโลกวิญญาณก็จะไปที่ศาลาพันห้อง ส่วนที่ไปศาลาพันห้องไปรอ อ่าไปรอดูว่า เขาจะจำแนกกรรมศาลาพันห้องคือศาลาจำแนกกรรมดีกรรมชั่ว ส่วนที่เป็นกรรมดีสามารถเกิดเป็นมนุษย์ได้กลับมาเกิดบนโลกมนุษย์ได้อีกหรือไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาได้ก็จะไปที่ เมืองขินทเขตหรือ อันนี้ผู้บรรยายตั้งชื่อเองนะ มันคืออินทขิน ก็คือมันเป็นเสาเสาขึ้นเป็นเสา ซึ่งมันจะตั้งอยู่ที่ทางสามแพร่ง นะเป็นทางสามแพร่ง มันจะเป็นเสา สูงขึ้นไปแต่จริง เมื่อไปถึงที่นั่นแล้วสำหรับผู้ที่จะเห็นตรงนั้นคือผู้ที่จะได้เกิดเท่านั้น ถ้าไปที่ศาลาพันห้องคือไปรอผลของกรรมดีกรรมชั่ว ส่วนที่เป็นกรรมชั่วเลยต้องไป เมืองนรกก็จะมีส่วนหนึ่งเขาจะแยกไปเมืองนรกประตูก่อนก็จะเปิดออก ไปเมืองนรก นะ ซึ่งเดี๋ยวต่อต่อไปถ้าพวกท่านฟังเขาจะจะมีเรื่องเล่าในส่วนของ พระมาลัยแต่ว่าจะเล่าแบบนี้เล่าแบบนี้ไม่มีอะไร ให้ให้สับสนสมอง คือฟังเลยเป็นเนื้อๆอย่างเงี้ยว่า ขุมนั้นขุมนี้เป็นไงจะเล่าให้ฟังอย่างชัดๆอย่างนี้เป็นเสียงแบบบรรยายแบบนี้เลย ส่วนหนึ่งก็จะไป ที่นครกินทเขตหรือเสาอินทกินเพื่อที่จะไปเกิด กลับมาเกิดบนโลกมนุษย์ก็มีเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีส่วนหนึ่ง แล้วก็ไปเกิดเป็น ในอีกภพภูมิใหม่ต่างหากก็มี แต่ส่วนที่ตกหล่นอยู่เนี่ยในโลกวิญญาณนี่คือเขาเรียกว่าสัมภเวสีทั้งหมด วิญญาณสัมภเวสีคือผู้ไม่มียังไม่มีที่ไป ก็จะอยู่ซ้อนสับสนอยู่กับมนุษย์อยู่กลับไปกลับมาอยู่กินอยู่กับมนุษย์เลย นี่คือที่มาของคำว่าผีหลอก ดังนั้นนี่คือโลกวิญญาณ นะ ขยายความก็เยอะแต่ให้เข้าใจโดยหลักๆอย่างนี้ ถ้าอยาก เข้าใจลึกๆก็ต้องฝึกปฏิบัติธรรม ผู้ที่ปฏิบัติธรรมด้วยการ กำหนดลมหายใจเข้าออกโดยเฉพาะตัวอานาปานสตินะ เมื่อเข้าสู่ สมาธิที่ ในตั้งแต่คณิกะสมาธิก็สามารถสัมผัสได้แล้วนะ คือสมาธิอ่อนๆเนี่ยก็สามารถสัมผัสได้แต่ถ้าเกิดอยู่ใน อัปปนาสมาธิเลยคือสมาธิที่ทรงได้ทรงอารมณ์ได้ด้วยทรงนิ่งได้มันจะเกิดมิติหนึ่งก็เรียกว่ามิตินั้นภาษาธรรมะเรียกว่าภวังค์ มันจะเป็นครึ่งหลับครึ่งตื่นครึ่งครึ่งตื่นแล้วภวังค์นั้นก็จะว่าไปก็จะไปอยู่ไปเห็นเรื่องราวในโลกวิญญาณ ซึ่งแน่นอน สิ่งเหล่านี้ผู้เล่า ผู้บรรยายเล่าได้ขนาดนี้แปลว่าไปบ่อยใช่ไปทุกครั้งที่เข้ากรรมฐาน ฉะนั้นเวลาเราเข้ากรรมฐานไปเมื่อจิตเราเข้าไปอยู่ในอัปปนาสมาธิจิตที่ทรงอารมณ์ได้ ก็จะต้องไปเจอ เรื่องราวเหล่านี้แต่ว่าโลกวิญญาณมันมีมีแดนเหมือนกันนะมีแดนมีเมืองนั้นเมืองนี้เหมือนกัน แล้วมันมีซ้อนอยู่กันไม่ใช่ว่าซ้อนปีสองปีมันซ้อนเป็นหมื่นหมื่นปี เขาเรียกว่าผีเก่าผีใหม่วิญญาณเก่าวิญญาณใหม่อยู่คละเคล้าพวกที่ไปใหม่ๆนี่ บางบางคนที่ตายไปก็เป็นวิญญาณเก่ามาเกิดแล้วก็กลับไปอยู่ในโลกตัวเองเป็นสัมภเวสีเหมือนเดิม ก็จะไปเป็นบริวารเขานะ มีหลายเมืองที่ใช้วิธีใช้อาถรรพ์สร้างเมือง คือใช้คนทั้งเป็นเนี่ยฆ่าคนทั้งเป็นเพื่อรักษาเมือง พวกนี้ก็จะเป็นสัมภเวสีเฝ้าอยู่ในสถานที่ตรงนั้น นั่นคือโลกวิญญาณคือโลกหลังความตาย เอ่อต้องบอกก่อน นี่คือคำพูดของครูบาอาจารย์ ที่ท่านก็ละสังขารไปแล้วล่ะตอนปัจจุบันนี้ ท่านบอกว่าถ้ารู้ว่าโลกวิญญาณลำบาก ขนาดนี้ตอนเป็นคนอยู่เนี่ย จะไม่อิดออดเลยเวลา จะต้องปฏิบัติยังไงก็จะทำเต็มที่จะฝึกฝนยังไงก็จะปฏิบัติจะสวดมนต์จะท่องอะไรทำยินดีทำเต็มที่ คือถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าพูดที่พูดน่าจะไม่ใช่คนแล้ว ใช่ แน่นอนที่สุด วิญญาณทั้งหลายสัมภเวสีทั้งหมดเนี่ยถ้าเขามีโอกาสกลับมาเป็นคนได้อีก เขาไม่อิดออดแน่นอนเพราะเขารู้ว่ามัน มันอึดอัดมากเอาง่ายเอาง่ายๆเลยกะดีกว่านะ พวกท่านลองนอนใครใครใครถูกถูกผีอำมั่ง หรือนอนอยู่ในภวังค์แล้วลืมตาไม่ขึ้นได้ยินเสียงทุกคนน่ะ นี่คืออาการของคนตายใหม่นะ คนที่ตายใหม่ๆเนี่ยเขาจะรู้สึกทุกอย่างได้ยินเสียงทุกคน แต่ไม่สามารถจะพูดกับใครได้นะ ก็ ผู้บรรยายขอเล่าแบบปกตินะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติจริงๆ เพราะว่าวิญญาณมันเป็นเราจริงๆนะวิญญาณเนี่ยเป็นพวกเราทุกคน ก็ให้พวกท่านรู้ง่ายๆว่าร่างไร้วิญญาณเรียกว่าศพใช่ไหม แล้วถ้าร่างมีวิญญาณล่ะ ก็ต้องเรียกว่าคนและสัตว์ที่พวกเราคุยกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าร่างมีวิญญาณ แต่สักครู่ร่างนั้นจะนอนเหยียดลงไปแล้ววิญญาณออกจากร่างเขาเรียกว่าร่างไร้วิญญาณเรียกว่าศพ สรุปแล้ววิญญาณก็คือเราเราก็คือวิญญาณฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เพียงแต่ว่าวิญญาณตอนนี้อยู่ในสังขารบนโลกนั่นเอง สักครู่สังขารนี่มันเสียไปก็จะไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกที่ไม่มีสังขาร ไม่มีสังขารธาตุสี่ก็คือโลกเดียวกันแต่สังขารธาตุมันเปลี่ยนคือสถานะมันเปลี่ยนไป จากที่มีสังขารดินน้ำลมไฟก็เลยจะเหลือแค่พลังงาน และมิหนำซ้ำยังมีเครื่องผูกเช่นอุปาทานเนี่ยมัดไว้ด้วย นะ จะลืมนะ ว่าคนหลงร่างกายหลงทรัพย์หลงผัวหลงเมียหลงยศหลงฐานยศถาตำแหน่งพวกนี้ อยู่ที่เดียวกันหมดนะเจอกันอยู่ที่โลกวิญญาณหมดแหละ นะอันนี้คือพวกที่ตายแล้วยังไม่สามารถถูกจำแนกไปใช้กรรมแต่นี่เรามาดูกันว่าพวกบาปหนักๆนะพวกบาปหนักๆหลงมากๆเวลาตายแล้วเนี่ยสังขารมันมันจะเวทนากว่าพวกวิญญาณทั่วไป ก็เราเรียกว่าเปรต เป็นวิญญาณเหมือนกันแต่เป็นเปรต วิญญาณพวกนี้นี่เป็นเปรตเวทนาอยู่บนโลกวิญญาณซ้อนอยู่กับมนุษย์ส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งไปอยู่ในเมืองนรกส่วนใหญ่ด้วยไปใช้กรรมถ้าบาปหนักถ้าถึงเวลาตายนับอายุขัยเขาจะรวมๆปั๊บลงเมืองนรกประตูกลเปิดเลยแดนนรกเปิดทรมานไอ้พวกนี้มันจะทรมานมีร่างกายเป็นเปรตอยู่บนโลกมนุษย์ นะยืนให้คนสมเพชไม่พอนะเวลาดวงวิญญาณอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ในโลกเมืองนรกทรมานยังไงไอ้ร่างกายเปรตมันจะทรมานอย่างนั้นมันจะสะท้อนกัน ฉะนั้นอย่าคิดว่าตายแล้วไปเป็นเปรตแล้วไปเป็นไม่ใช่ไปเป็นแล้วไปเป็นมันเป็นทุกอย่างมันแยกกันเป็น แล้วมันส่งผลหากันฉะนั้นวิญญาณเปรตคือวิญญาณบาปต้องบอกก่อนผู้ที่ ย่ามใจไม่กลัวบาปกลัวบุญเนี่ย เดี๋ยวก็เห็น นะเป็นกันทุกคนฉะนั้นถ้าพวกท่าน บอกว่าท่านรอดจากสิ่งนี้ ก็รอดดูก็รอดได้นะแค่คิดนะ ท่านต้องรอดตายก่อน นะ ต้องรอดตายก่อน แล้วเปลี่ยนไปได้ไหมรอดตาย รอดจากการเจ็บการแก่แล้วการตายได้ไหมถ้าท่านรอดไม่ได้ท่านเตรียมมาให้ดีเถอะ นะกัมมุนาวัตตีโลโกไม่ใช่คำสอนไม่ใช่ลิเกมาร้องกล่อมนะความจริง ฉะนั้นโลกหลังความตายมัน เริ่มใหม่ๆเมื่อเริ่ม วิญญาณออกจากร่างปั๊บมันจะไม่ออกไปทีเดียวมันจะผูกพันกันอยู่ ซึ่งมันจะมีความรู้สึกได้ยิน รับรู้ทั้งหมดแต่เพียงแต่ไม่สามารถจะโต้ตอบได้เพราะสังขารมันหมดสภาพ จะใช้เวลาอยู่ นานพอสมควรอยู่ประมาณ เป็นร้อยวันเป็น สามสี่ เดือน นะ วนไปวนมา นี่คือสำหรับพวกที่ พวกที่ยึดมั่นถือมั่นมากๆพวกที่อุปาทานเยอะๆของกูของกูเนี่ยโอ้ยชัดจังงั้นอ่านี่เนี่ยเป็นอย่างนั้น แต่พวกที่เขา เขาถึงเวลาอายุไขเขาจริงๆเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกเขาก็จะมีคนมารับเขาอย่าลืมว่า นายนิรบาลเวลามารับก็จะมาเป็นชายชุดดำสองคน ชายชุดแดงสองคนนะ เราเรียกว่าพญายมทูต นะก็จะมาสี่ นะมาเสร็จเขาก็จะรับไปถ้าเห็น ผู้ชายสี่คนนี้นี่ ก็จะให้รู้ว่า ไปที่ศาลาพันห้องก่อน ไปศาลาพันห้องจำแนกเสร็จก็จะไปที่เสาอินทขิลก็กลับมาเกิดบนโลกเลยการเกิดไม่ใช่ยากล่ะถ้าไปถึงอินทขิลปั๊บตายวันนี้พรุ่งนี้เกิดกันตมเทไปเยอะแยะ นะขอให้ถึงคราวตายจริงๆเกิดเร็วไม่ได้เกิดยาก นะ บางคนตายได้ไม่ถึงเดือนมาเกิดใหม่ละ บางคนตายนะ ศพยัง ฝังอยู่เลยนะดวงวิญญาณกลับมาเกิดจำ ตัวเองยังได้เลยนี่ก็คือเรื่องที่เคยเกิดขึ้นอยู่ ก็น่าจะเคยได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นถามว่าการเกิดไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณทำบุญจริงๆถามว่าแล้วผมจะอยากจะกลับมาเกิดเป็นคนต้องทำไงศีลห้า รักษาให้ดีมี มีน่าได้เกิดเป็นคนแน่นอน รักษาศีลห้าให้ดีศีลห้ารักษายังไงอย่าไปเบียดเบียนใครแล้วกัน นะให้มันพอดีใช้ชีวิตอย่างพอดีสมถะปานกลางปานกลางอย่าไปเอาเปรียบใคร รับรองว่าได้กลับมาเป็นมนุษย์แน่นอนส่วนจะเป็นมนุษย์มีโชคมีลาภไหมก็อยู่ที่ว่าตอนเป็นคนชาตินี้พวกท่านสร้างสมทรัพย์ไว้ไหมเช่นการทำบุญสุนทานการแบ่งปันการช่วยเหลือ ถ้าท่านไม่ทำเลยก็จะอัตคัดน้อย นะ ดังนั้นเรื่องราวของโลกหลังความตายโลกวิญญาณไม่ใช่เรื่องราวที่จะมาเล่าให้กลัวแต่ควรจะเล่าให้รู้ ฉะนั้นคัมภีร์ชีวิตเล่าเรื่องราววิญญาณให้รู้ไม่ใช่ให้กลัว ถ้ากลัวก็กลัวตัวเองเพราะวิญญาณมันอยู่กับท่านทุกคนนั่นแหละความรู้สึกเราเรียกว่าวิญญาณฉะนั้น เมื่อความรู้สึกนั้นมันออกจากร่างไปแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนนี่คือสิ่งที่พวกท่านควรจะกลัว จะไปอยู่ในโลกวิญญาณแบบนี้ไหมเนี่ยที่ยืน เนี่ยลักษณะเหมือนเขาพยายามที่จะบอกเราว่าเขาอยู่นี่นะเขาอยู่ที่นะ คนไม่มีทางเห็นเขาแต่เขาเห็นคนชัดเจน ดังนั้นโลกวิญญาณเป็นโลกที่ ทุกอย่างเป็นโลกเดียวกันกับโลกมนุษย์แต่มันไม่มีดวงอาทิตย์ นี่คือเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ขอบอกอีกเรื่องหนึ่ง วิญญาณสัมภเวสีที่ตกหล่นอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยเขาจะได้กิน ถ้าได้กินแน่ๆคือบังสกุล ของเส้นของไหว้บังสกุลนั่นคือเหตุผลทำไมผีมันมาสิงกินสิงอยู่ทำไมผีเวลาที่ไหนรถชนกันตายทำไมมันต้องเอากันเรื่อยๆมันจะได้กินได้อยู่เพราะว่ามันมีการไปปงไปเรียกมันก็ได้กินได้อยู่ ฉะนั้นถ้าที่ไหนหิวโหยมากๆแล้ววิญญาณมันอยู่เยอะๆ ให้รู้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเยอะ นี่ขอบอกพวกท่านอีกต่อไปมันจะมีเหตุภัยพิบัติใหญ่ นะ ที่เป็นเกี่ยวกับโลกธาตุพวกท่านคอยดูว่า สังเกตไหมโลกธาตุเขาจะเอาคนไปเยอะๆไม่ใช่โลกออกไปนะวิญญาณจำนวนมากที่ตกหล่นหล่นนั้นมันมันมาเอา มันจะเอาผ่านอะไรผ่านน้ำท่วมผ่านพายุผ่านเยอะแยะมากมายไก่กอง แม้กระทั่งผ่านเรื่องราวสงครามกลางเมืองก็เกี่ยวข้องกับพวกสัมภเวสีวิญญาณทั้งนั้น ดูสมัยรัชกาลที่สองสมัยรัชกาลที่สามตอนนั้นเกิดเอาฮิวาตกโลกเห็นไหม คนตายจำนวนมากนะ ในสมัยนั้นคนตายเยอะมากไม่รู้จะทำยังไงนะรัชกาลที่สามนี่ท่านถึง โอ้ ได้ให้แห่นะ ให้ยิงปืน นะ ขับไล่เอาพระแก้วมรกตมาแห่ให้สวดมนต์ยิงปืนสารพัดอย่างทุกอย่างนะ วัดสะแกปัจจุบันนี้เรียกว่าวัดสะเกตเห็นไหมนะตรงนั้นนี่มีเมนอยู่ เผาศพเห็นไหมที่ที่ถ้าพวกท่านให้ดูคลิปก็จะเห็นอยู่ สูงสุดได้วันละหกร้อยเก้าสิบหกศพแต่ว่าศพกองเกลื่อนอย่างวัดสุทัศน์อย่างเงี้ย นะวัดสุทัศน์นี่ก็ไม่ใช่น้อยที่ตั้งเสาชิงช้า จนกลายเป็นที่เรื่อง เล่าเห็นไหมนะ แรงวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์เห็นไหม ทำไมต้องเรียกว่าแรงวัดสะเกต ก็ศพมันกองเต็มมันเนินเทินทึบไปหมดแรงมาบินคนกับศพนั่งมองหน้ากันคือนี่คือ นี่คือเรื่องของ ของ ความเป็นจริงนะไม่ต้องไปอิงตำราเลยนะ ดังนั้น ต้องบอกพวกท่านก่อนว่าเรื่องโลกวิญญาณมันไม่ใช่เรื่องที่ลี้ลับแต่เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจ ให้มันลึกซึ้งแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า พวกท่านตอนนี้เนี่ยก็มีวิญญาณอยู่ในร่างทุกคนเนาะไม่มีวิญญาณเร่ร่อน คือยังมีสังขารอยู่ พอทำอะไรได้ก็ทำเถอะถ้าอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ให้รักษาศีลห้าให้ดี ทำบุญสุนทานอย่าเอาเปรียบใครอย่าเห็นแก่ตัว นะ แต่ถ้าเกิดมั่นใจฉันเจ๋งก็ทำไปเลยตามที่ชอบนั่นแหละแต่ให้รู้นะถ้าชอบจริงๆก็จะเป็นแบบนี้นะถ้ามั่นใจจริงๆเนี่ย เนี่ยจะเป็นแบบในรูปนี่แหละนะ นะมัน นึกถึงคนที่เขาทำบาปด้วยสันดานอะ ไม่กลัวอะไรทำเอาเท่าเห็นจะโง่หรือว่าสันดานบาปก็ไม่รู้ ทำไม่คิดถึงเวลาเขาจับได้ขึ้นมาตัวเองจะต้องรับกรรมมั่ง น่าสลดเศร้าบอก ไปถาม คนที่เขาเพชฌฆาตอะที่เขายิงนักโทษอะ ถามเพชฌฆาตดูสิเพชฌฆาตเขาจะเล่าเรื่องไอ้คนบาปเนี่ยกลัวตายขนาดไหนในคนเก่งทั้งหลายเนี่ยกลัวตายเม็ดมันโตขนาดไหนยางตายมันออกก็เรียกว่าไม่ใช่เหงื่อหรอกยางตายมันออก พอถึงตัวเองจะตายขึ้นมาวันที่ตัวเองฆ่าเขาเนี่ย ไม่เห็นรู้สึกรู้สาเลยกลับย่ามใจถึงเวลาเขาก็จับมัดตาจะจะยิง มั่งเหงื่อการออกเห็นไหม คือเอาดีๆนะ เอาดีๆนะถ้าแน่ใจก็เถียงซะ นะแล้วก็อย่าตายอย่าเป็น นะ บางทีการตกนรกนี่เรา เรามีนรกบนดินเช่นเรือนจำคุกขังเนี่ย มันก็มีแต่นรกบนดินนี่มันเป็นการตัดสินของมนุษย์ อาจจะมีถูกมีผิด แต่นรกที่อีกโลกหนึ่งหลังจากร่างกายไม่มีมันเที่ยงแท้แน่นอนกัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมอันนี้ใครอยากเถียงก็เถียงเถียงเลย นะฉะนั้น ผู้บรรยายไม่ได้ตื่นเต้นกับคนที่หยาบจิตใจหยาบโลนไร้ความละอายบางคนนี่แก่เฉยๆแก่หนักโลก แก่หาความละอายไม่ได้แก่โง่แสดงความโง่เถียงเด็กน้อย อย่าลืมว่าทุกวันนี้เด็กเขา วิวัฒนาการในการเรียนรู้เนี่ยมันเยอะกว่า คนอายุห้าหกสิบปีรู้ไม่เท่าเด็กอายุสิบปีนะสิบสี่สิบห้าปีเขารู้มากกว่าเขาเห็นโลกทั้งใบ เขาเรียนรู้โลกเหล่านั้นทั้งใบ เรากว่าจะเจออะไรแต่ละเรื่องแต่ละอย่างฉะนั้น ถ้าเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราฟังเด็กฟังคนที่เขารู้ไม่ได้เราก็จะเป็นคนโง่ไปจนมันตาย แม้กระทั่งตัวผู้บรรยายเองก็ตามวันนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเองรู้กว่าแต่เล่าเรื่องที่ตัวเองรู้ให้พวกท่านฟัง ฉะนั้น ธรรมะประจำใจคัมภีร์ชีวิตไม่ใช่ ช่องมาเล่าเรื่องสยองเรื่องวิญญาณเล่าให้ฟังให้เข้าใจ แล้วก็เล่าจากความสัตย์จริงด้วยความจริงนะไม่ใช่เล่าแต่งขึ้นมาเล่าไม่ใช่ ก็อยากให้พวกท่านผู้ฟังที่ติดตามอยู่ที่ฟังที่มีโอกาสได้รับฟังเอาไปทบทวนดู นะถอยหลังกลับมานิดหนึ่งโลกหลังความตายเป็นโลกที่พวกท่านสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเอง อยากรู้ว่าความตายเป็นอย่างไรหลังจากตายแล้วเป็นยังไง นึกถึงตอนที่ลืมตาไม่ขึ้นได้ยินเสียงทุกคน แบบเดียวกัน ภวังค์ ที่เรารู้โดยลำพังแต่ได้ยินเสียงคนอื่นหมดเลยนี่คือตายใหม่ๆแต่หลังจากนั้นก็นึกถึงสภาพรูปที่ให้เห็นยืนอยู่ใน ตู้กระจกแก้วๆแล้วก็ตะโกนไม่มีใครเห็นมนุษย์ก็ก้มหน้าผีก็เรียกหา นะนี่คือวิญญาณสัมภเวสีแล้วก็อย่าลืมว่าวิญญาณสัมภเวสีตอนนี้เยอะมากมากพร้อมที่จะสร้าง เหตุต่างๆเกิดขึ้นต่อโลกเนี่ยต่อมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยทุกมุมของบ้านเมืองเลย วิญญาณสัมภเวสี เขาพร้อมที่จะกระชากทรัพย์สินชีวิตของพวกท่าน ให้เป็นแบบเขาได้เลย อย่าลืมนะการที่วิญญาณสัมภเวสีทำให้คนตายหนึ่งคนเขาก็ได้ทรัพย์นะ จะทรัพย์เป็นยังไง แบบไหนอันนี้จะเล่าในตอนต่อมาก็เรียกว่าผีปล้นทรัพย์ สัมภเวสีวิญญาณปล้นทรัพย์ มันได้ทรัพย์ไหม มันทำให้คนตายได้นี่มันได้ทรัพย์มันกินอยู่สบายเลยมันกินอยู่สบายได้ยังไงสัมภเวสีพวกนี้ทำไมมันถึงอยากให้คนตาย ในตอนหน้าเนี่ยพวกท่านจะได้ฟังจะให้ชื่อตอนว่าผีปล้นทรัพย์ นะมันปล้นยังไงผีปล้นทรัพย์ นะสำหรับตอนนี้นี่ ก็ขอ เล่าเรื่องวิญญาณให้พวกท่านฟัง แต่พอเข้าใจ <coughs> พอเป็นประดับความรู้พอไม่ใช่ให้ให้หดหูนะให้รู้และระลึกได้ถ้าใคร ไม่อยากตายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ให้ถือศีลห้า นะถ้าใครบอกโอ้ยไม่เชื่อหรอกก็ทำไปตามที่ว่านะแล้วค่อยไปทำท่าทำทางตอนเป็น นะหนีความตายให้พ้นนะ ทั้งหมดที่เล่ามาจะไม่มีประโยชน์ ไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไปถ้าหนีได้นะ แต่ถ้าไม่คิดเอา นะหนีความตายได้ก็ไม่ต้องนอนแล้วคน เพราะความตายมันต้องนอนเหยียด นะเราตายกันทุกวัน นะดังนั้น อย่าได้ปรามาส สิ่งที่กำลังจะเป็นจริงๆก็คือความตายโลกวิญญาณมีอยู่จริงก็คือโลกแห่งความรู้สึกนั่นแหละ